เอา หญิงแค้วโซกันแล้วล่าสุด เอาไม่ยอมครับ ไม่ยอมกันครับ หญิงแค้วโซกันแล้วครับ ไอ้แดงกับไอ้เขียว บึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึด ใครอ้าได้กว้างกว่ากันชนะ ใครอ้ากว้างกว่ากันชนะ อ้า
ควาย เออ
ยอมแพ้แล้วเหรอ ยอมแพ้แล้วเหรอ คืดกัน คือกันเสียวจังใดกับอันผู้ชายคนนี้ คืดกัน เอ๊ะ
มันซิมพอนี่วะ
ย่านอยู่ อืมก็เป็นเบื่อเบื่อ เอา เอ้ย คิดไปคิดมาคิดจนหัวเถิกอุ๊ย เอ้ย ไอ้ใครอ่ะนึกว่าคนอ้า <laughs> นั่นไง นั่นไง โอ้ย
เอาบักเถิด
จอมกันสิ้นนี่
เฮ้ยเขากำลัง acting อยู่เอาไปเลย
<laughs>
โก้
เอานี่แน่ไอ้หลานทรพี
มานี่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 
นี่แน่ นี่แน่ไอ้นี่แน่ไอ้นี่แน่ คนน่ะอุ้ย
นาน
acting ครับ
เขาไม่ได้เห็นยังอยู่
จัดการมันเลยลูก จัดการเลยลูก โอ้ยถูกเท้า <laughs> เอาลูกบอลเลนนำ
ใครใครประชันกับป๊าป๊าตะกี้นี่
นั่นไง โดนลุมแล้ว โอ้ย
อ้วนเนี่ย
กลัวกลัว
อ้วนหนูชอบมาแล้วไปแล้ว
โอ้โหขนลอยเต็มเลย ดูหน้าลูกด้วย ดูหน้าลูก
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
ดูหน้าลูกด้วยไม่สบอารมณ์เลย
เออวิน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 
เออเออเออวินมั่งมั่ง
บอกบูมึงหลอกเราไม่เห็นไหน
นั่น นู่นไปหาป้านู่น เตะบอลไป
นี่แหละ
ฮันเน่ฮันเน่โอ้ยโอ้ยจะเป็นแหงปุ่น
เอาบู
อ๋ออย่านะอย่านะ อย่านะโอ้ย อย่านะอย่านะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะเฮ้ยอ้าวอย่ามากัดหูเฮ้ย
เอาอย่ามาแกล้งเขาฟูพอแล้ว
เอาเอา
เอา
เอาใจเย็นลูกเอาเอาเอามวยคุยอีก
จะไปแอบ
เอาอย่ากัดน่องกันไหมล่ะ
เธอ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 เรียกมันไว้พี่จะจะแกล้งพี่จะแอบพี่จะแอบเธอเรียกเนี่ย
ฮะ ฮะ จริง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 นั่งลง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 ก่อนโอ้ยเท้าลูก โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ อุ้ยเชี่ยแล้วโอ๊ย โอ๊ยเข้าไปไม่ได้ หนึ่งสองสาม โอ๊ย โอ๊ย ข้าวต้ม เดี๋ยวข้าวต้มใจเย็นหนึ่งหนึ่ง
ข้าวต้ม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 
ข้าวต้ม
ได้ต้มต้ม
ขาข้าวต้มขา
ต้ม
ขา ข้าวต้ม
ต้มต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม วันปิดห้องทำงานวันปิดห้องทำงาน
Run. ไปเลย
เดี๋ยว
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
โอ๊ย ข้าวต้ม เอาทั้งสองตัวนั้น
ข้าวต้มข้าวต้ม
เดี๋ยวใจเย็นข้าวต้ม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 
ข้าวต้ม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 มาข้าวต้มมาข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม โอ้ ตายแล้วที่นอน โอ้ย จับดีๆวัน
จอบจอบจอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพัดลมออกก่อนมันจะมาชนข้าวต้
จอบมัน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 
ม ข้าวต้ม โอ้ยพังหมดเลย โอ้โห ข้าวต้ม โอ๊ย โอ้ยนอนศูนย์เด้โอ้ยนาฬิกาไม่สิแตก หนึ่งสองวัน วัน วันข้าวต้ม
บอกไปเลยบอกไปเลยบอกไปเลยเร็วเลย
โดนลม โอ้ยข้าวต้มเร็วมาก โอ้โห เละหมดเลย อื้อหือ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดขึ้นเร็วมากดูดู ตัวต้นนี้
เจ็บ
ไหนโอ้ย โอ้โหเหตุการณ์จริงไม่มี stand-in เด้อขอ
ส่งคนมา
อือหือ ข้าวต้ม แสบมาก แสบมากไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย
จัดการ ใครดื้อตะกี้เนี่ย
โอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ใครดื้อ ดื้อทำไม
ทีแรก ทีแรกว่าจะบอกว่า ให้ล้อให้ล้อลูกไว้จะเล่นซ่อนแอบ
แมนเลย
แล้วทีนี้คน
เป็นเล่นเล่นสอดแอบในบ้านอย่างที่เนี่ยพูด
แล้วทีนี้
สาวคนรุ่นเลย
แล้วเอาของมาล่ออะ เอาของมาล่อแล้วแบบ
ดื้อเหรอดื้อเหรอ
ของหล่นน่ะโอ้ย
ใครกวนหรอคะ
ดีนะมันหลุดเข้าไปตัวเดียว
ดื้อเหรอ
ปลาข้าวต้ม ป๊อด ป๊อดสู้ไม่ไหวเลย โอ้โหของพังหมดแน่
อีหลาเก่งปะ
อือ ถ้าแกยังไง เปลี่ยนที่นอนเบิดเลย ที่ทุกอย่าง พังทลายไป ก็ ก็มีไอ้ตัวนี้ ตัวโจก ดูสิฟ้า ดูสิ เยอะ
ให้กำลังใจเหรอ
ให้กำลังใจเหรอลูกดูดู เหมือน เอาคือมองแรงแต่
มันเห็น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 นี่มันจอดจะเอาอันนี้
เห็นอะไร อ๋อ
ไม่ได้เล่นหรอกลูกไม่ได้ไปทิ้งห้ามเล่น
บอเล่นเด้อบอเล่นเด้อ
เฮ้ย
เมื่อยเก็บแล้ว
โมเรนโมเรนโนโน
เบิดมือเลยมานี่ เบิดมือเบิดเวนเลย เข้าบ้านไป เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ ว่างขอรองเท้าหน่อย
อืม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 
ไป
อืมอืม
เข้าบ้านเอา โอ้ย กินข้าวต้มยิ้ม ไปเข้าบ้านไปไปไป